กุ้งสดๆค่ะ กุ้งหมึกค่ะ กุ้งปู
Exciting purple door.
โยยโยย
Beers with you.
กุ้งค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะกับแก้วค่ะพี่น้อง My husband too เตรียมตัวกินกุ้งกับเบียร์ค่ะ มาค่ะมา สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้กุ้งลวกค่ะพี่น้อง ใส่กับพ่อไปพ่อมานี่แหละค่ะ กุ้งลวกปูลวกค่ะพี่น้องค่ะ แก้วกับจวดๆค่ะพี่น้อง จวดๆเลยค่ะพี่น้อง This sauce so yummy being made yesterday. My God. My honey, yummy. <laughs> I can't stop it.
I know.
I know you take care of me. <laughs> Saturday ผักกุนจ่ายบ้านเฮาพี่น้อง <laughs> I try to speak English. ผักกุนจ่ายก่อนใหญ่ๆพี่น้อง กับแก้วส้มพี่น้องเอ้ยโพดแล้ว ปูอัด ตามหาได้พี่น้องแซ่บหลายโอ้ยแซ่บ
All right, baby.
มาลูกมา จะเอาไปมากินน้ำ
<laughs> How's my baby girl?
มาเลย
Good, how are you?
Mm.
เอาลูกมากินกับแม่ อร่อยมากเลย
ก็รอ
ฮะ
รอก่อนก็ได้จ้ะ
พี่น้องคะเสียลูกสาวกินน้ำเลยไปก่อนละค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ มีความสุขทุกคนค่ะ